สวัสดีค่ะนักเรียน มาเจอเจอกันอีกแล้วนะคะกับครูยุพาพรในรายวิชาชีววิทยาของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็ยังเกี่ยวข้องในเรื่องของโครงสร้างของพืชนะคะรายละเอียดเนื้อหาที่เราจะเรียนกันวันนี้เราจะมาดูว่าวัฏจักรนะคะสลับของพืช ระหว่างเพศผู้กับเพศเมียเนี่ยเขามีวัฏจักรของการเจริญเติบโตเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ ค่ะเราก็มาดูวัฏจักรและโครงสร้างของพืชดอกนะคะว่า มีวัฏจักรอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูแผนภาพนะคะที่คุณครูได้เตรียมมาให้นักเรียนดูนะคะสำหรับวันนี้กันเลย อันนี้นะคะเป็นแผนภาพวัฏจักรชีวิตของพืชดอก ซึ่งระยะของการเจริญเติบโตของวัฏจักรนี้ ถ้าเราดูจากแผนภาพนะคะ มันจะเป็นวัฏจักรของชีวิตแบบสลับของพืช โดยพืชเนี่ยจะมีช่วงระยะของการเจริญเติบโตด้วยกันทั้งหมดสองแบบนะคะ ได้ได้ทั้งหมดสองแบบนะคะ หรือสองระยะด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูที่ระยะที่หนึ่งกันเลยนะคะ ระยะที่หนึ่ง เป็นวัฏจักรของการเจริญเติบโตชีวิตของพืชแบบสลับเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นช่วงของระยะสปอโรไฟต์นะคะ อันนี้เราเรียกว่าเป็นระยะที่หนึ่งของการเจริญเติบโต ส่วนระยะที่สองนะคะ วัฏจักรของชีวิต ของพืชดอก อันดับที่สองเราจะเรียกว่าระยะแกมีโทไฟต์ซึ่งสองระยะนี้ก็จะมีโครงสร้างแล้วก็การกำเนิดของแต่ละระยะเนี่ยที่แตกต่างกันเรามาดูตัวแรกกันเลย ตัวแรกนะคะที่กล่าวไว้ก็คือในช่วงของระยะสปอโรไฟต์จะเป็นระยะแรกของการเจริญเติบโต เนื้อหาใจความสำคัญของส่วนนี้นะคะ จะเป็นระยะที่เกิดหลังจากปฏิสนธิเลยนะคะ เพราะฉะนั้นระยะสปอโรไฟต์ก็ถือว่าเป็นระยะเริ่มต้นนะคะ เริ่มแรกหลังจากที่มีการปฏิสนธิเรียบร้อยแล้ว ซึ่งการปฏิสนธิของระยะสปอโรไฟต์เนี่ยจะเกิดขึ้นนะคะ ระหว่างเซลล์ไข่กับสเปิร์ม หลังจากที่มีการปฏิสนธิแล้วเขาก็จะมีการพัฒนานะคะ เจริญเติบโตไปเป็นต้นสปอโรไฟต์เพื่อทำหน้าที่ในการสร้างสปอร์ ซึ่งในเจ้าพืชนี้ค่ะ จะมีการสร้างสปอร์อยู่ด้วยกันหลักๆก็คือสองวิธีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละวิธีเป็นอย่างไรกันบ้าง วิธีที่หนึ่งนะคะที่พืชสามารถสร้างสปอร์ได้เราจะเรียกว่าไมโครสปอร์และเมกะสปอร์สองตัวนี้จะเป็นการสร้างสปอร์เพื่อใช้ในการเจริญเติบโตของพืชหรือที่เรียกว่าเป็นต้นสปอร์นะคะ ทั้งสองตัวนี้นะคะ บางชนิดเนี่ยสามารถสร้างสปอร์ได้ทั้งสองชนิดภายในต้นเดียวกันเลยนะคะหรือบางชนิดเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างสปอร์ได้เพียงแค่ชนิดเดียว โดยเซลล์ในระยะนี้ค่ะสภาพของจำนวนโครโมโซมที่อยู่ภายในระยะของสปอโรไฟต์จะสามารถแบ่งได้ออกเป็นทั้งหมดสองชุดนะคะหรือ สอง เอ็น เราเขียนแทนสัญลักษณ์นะคะเป็น สอง เอ็น หรือที่เรียกว่า diploid นะคะอันนี้ก็จะเป็นระยะของวัฏจักรของพืชที่อยู่ในระยะของสปอโรไฟต์นะคะซึ่งจะเกิดหลังจากที่ระยะมีการ ปฏิสนธิไปแล้วนะคะซึ่งก็จะเกิดระหว่างเซลล์ไข่กับสเปิร์มหลังจากนั้นก็จะมีการเจริญเติบโตนะคะเพื่อทำหน้าที่ในการสร้างสปอร์ของพืชที่เป็นต้นอ่อนต่อไปซึ่งการสร้างสปอร์ของพืชเนี่ยก็จะมีชนิดนะคะด้วยกันทั้งหมดสองแบบนะคะแบบที่หนึ่งเราเรียกว่าไมโครสปอร์และก็แบบที่สองเราจะเรียกว่าเมกะสปอร์นะคะสองตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการสร้างนะคะเซลล์สืบพันธุ์ต้นอ่อนของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดของพืชดอกคราวนี้เรามาดูในส่วนที่สองนะคะส่วนที่สองเราจะเรียกว่าเป็นระยะแกมีโทไฟต์นะคะระยะที่สองส่วนนี้ ความสำคัญของเขามีวัฏจักรอะไรเกิดขึ้นบ้างอันดับแรกเลยนะคะระยะแกมีโทไฟต์เนี่ยจะเป็นระยะที่เซลล์สามารถกำเนิดสปอร์หรือสปอร์ที่เกิดขึ้นนะคะมาเป็น สปอร์มาเธอร์เซลล์หมายความว่าระยะที่เซลล์กำเนิดสปอร์นะคะหรือที่มีสปอร์ขึ้นมาแล้วเนี่ยสปอร์มาเธอร์เซลล์จะทำการเจริญเติบโตโดยการแบ่งเซลล์ซึ่งการแบ่งเซลล์ของสปอร์มาเธอร์เซลล์นะคะ หรือต้นกำเนิดของสปอร์เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะคะโดยการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเนี่ยสามารถสร้างสปอร์ให้มีจำนวนโครโมโซม นะคะหนึ่งชุดหรือแทนสัญลักษณ์ก็คือเป็น เอ็น นั่นเองอันนี้ก็จะเป็นระยะของการกำเนิดวัฏจักรของสิ่งมีชีวิตนะคะอของพืชดอกระยะแกมีโทไฟต์ ผลที่ได้ก็คือจะได้สปอร์มาเธอร์เซลล์ของระยะการแบ่งเซลล์ที่เรียกว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะคะก็จะได้จำนวนโครโมโซมทั้งหมดก็คือหนึ่งชุดด้วยกันนั่นเองนะคะคราวนี้มาดูว่าระยะของการสร้าง เขาสามารถแบ่งระยะของการสร้างเนี่ยออกเป็นสองช่วงใช่ไหมคะ ที่คุณครูได้พูดไปเบื้องต้น พืชสามารถทำหน้าที่นะคะในการสร้างสปอร์ของพืชเนี่ย ได้ทั้งหมดสองส่วน ส่วนแรกเราเรียกว่าไมโครสปอร์นะคะ ส่วนที่เป็นไมโครสปอร์เนี่ยหรือเราสามารถนำเอาส่วนที่เป็นเรนูของพืชดอก ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเขาจะทำหน้าที่ในการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะคะ เพื่อเป็นการเจริญเติบโต ของกระบวนการแกมีโทไฟต์นะคะของเพศผู้หรือเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้ เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้ต่อไป ซึ่งเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้เราก็จะเรียกว่าสเปิร์มนะคะ ก็จะอยู่ในไมโครสปอร์ เพราะฉะนั้นสปอร์ของพืชที่ เกิดนะคะหลังจากที่ระยะการปฏิสนธิแล้วเมื่อสร้างสปอร์ ถ้าเป็นเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้นะคะ เขาจะสร้างละอองเรนูนะคะ ที่เกิดจากการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสเพื่อทำหน้าที่ในการเจริญเติบโตไปเป็นแกมีโทไฟต์ของเพศผู้ เพราะฉะนั้นไมโครสปอร์ก็จะทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้โดยการใช้สเปิร์มนั่นเองนะคะ ทีนี้นักเรียนจำไว้ให้ดีเนาะ ส่วนที่สองนะคะ เราจะเรียกสปอร์ส่วนที่สองว่าเมกะสปอร์หรือถุง เอ็ม บริโอ นะคะ ส่วนนี้จะก็จะทำหน้าที่ในการแบ่งเซลล์เช่นเดียวกันนะคะ แต่จะทำหน้าที่ในการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะคะ ซึ่งแบ่งเซลล์ก็จะเหมือนกับไมโครซิสเลย เพราะเมื่อระยะของการแบ่งเซลล์แล้ว ระยะที่ได้จะได้แบบไมโทซิสนะคะ แต่สิ่งที่แตกต่างไปจากเพื่อนนะคะ ก็คือในระยะของเมกาสปอร์เนี่ยเขาจะเป็นระยะของแกมีโทไฟต์ของเพศเมีย เพื่อทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมีย หรือที่เราเรียกว่าเซลล์ไข่นะคะ หรือว่าโอวารีนั่นเอง เพราะฉะนั้นเจ้าเมกาสปอร์เนี่ยเขาจะทำหน้าที่ในการสร้างสปอร์ของเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนะคะ ซึ่งระยะของการสร้างก็จะทำหน้าที่ในการแบ่งเซลล์นะคะ แบบไมโทซิสเป็นระยะของการสร้าง โดยเมกาสปอร์เนี่ยจะเกิดขึ้นที่บริเวณถุง เอ็ม บริโอ นะคะ หลังจากนั้นไมโทซิสก็จะเจริญเติบโตไปเป็นแกมีโทไฟต์ของเพศเมีย เพื่อทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมียต่อไปนะคะ คราวนี้เราไปดูหลักการกันแล้วนะคะ คุณครูมีแผนภาพที่เป็นวัฏจักรสลับของพืชนะคะ ชีวิตของพืชดอกเนี่ยให้ดูเดี๋ยวเราจะได้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ถ้าเราแบ่งระยะของช่วงเกิดนะคะ เป็นสองรูปแบบ เดี๋ยวคุณครูจะแบ่งเป็นส่วนบนกับส่วนล่างนะคะอ่ะอันนี้คุณครูจะทำการแบ่งครึ่งเนาะ ส่วนบนนี้ก็จะเป็นระยะของสปอโรไฟต์นะคะ ก็คือจะเป็นระยะของฝั่งนี้อ่าสปอโรไฟต์ส่วนด้านล่างนะคะจะเป็นระยะของแกมีโทไฟต์ก็จะเป็นร่างทั้งหมดนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของระยะนี้ที่คุณครูได้อธิบายไปนะคะ ก็ระยะเริ่มแรกของสปอโรไฟต์ก็จะเกิดขึ้นหลังจากที่มีการปฏิสนธิไปแล้วใช่ไหมคะ ก็จะเกิดการเจริญเติบโตระหว่างเซลล์ไข่นะคะกับสเปิร์ม เกิดการเจริญเติบโตไปเป็นต้นนะคะสปอโรไฟต์เพื่อทำหน้าที่ในการสร้างสปอร์ต่อไปนะคะ สปอร์ก็จะทำหน้าที่ในการสร้างอับเรนูเพื่อเป็นต้นกำเนิดของไมโครสปอร์นะคะ ที่จะใช้ตัวสร้างของระยะของการกำเนิดสปอร์ต่อไป คราวนี้ระยะของการสร้างก็จะแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะคะ แล้วก็แบบไมโอซิสของแต่ละระยะต่อไปนั่นเองเนาะ แต่ถ้าเป็นแบบที่สองนะคะ เราจะเรียกว่าระยะแกมีโทไฟต์ระยะที่สองเนี่ยก็จะเป็นในส่วนช่วงล่างนะคะ ก็จะเป็นการเจริญเติบโตหรือการแบ่งเซลล์จากในช่วงที่หนึ่งนะคะ ซึ่งระยะที่เกิดก็จะเกิดจากสปอร์เกิดขึ้นหลังจากนั้นไอ้เจ้าสปอร์มาเทอร์เซลล์เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการแบ่งเซลล์นะคะซึ่งการแบ่งเซลล์ของเจ้าสปอร์มาเทอร์เซลล์เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการแบ่งจำนวนโครโมโซมเนี่ยออกไปเป็นหนึ่งชุดนะคะ ก็จะได้เป็นหนึ่งชุดหรือ หนึ่ง เอ็น ด้วยกันนั่นเอง หลังจากนั้นนะคะก็จะสามารถสร้างระยะของแกมีโทไฟต์เพื่อใช้ในการเจริญเติบโตนะคะ ตามระยะระยะนั่นเองเนาะ เราก็จะได้ออกมานะคะเป็นวัฏจักรโครงสร้าง และ ชีวิตของพืชนะคะ ทั้งสองแบบก็จะมีด้วยกันประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนถัดไปกันเลยนะคะ ที่เราจะ เรียนเนื้อหากันนะคะ ในวันนี้ส่วนที่สองที่เราจะมาเรียนรู้กันนอกจากเราจะทราบโครงสร้างและหน้าที่ของพืชดอกแล้วเนี่ย เราจะมาดูโครงสร้างของดอกที่สำคัญอีกประการหนึ่งนะคะ ที่หลักๆ ซึ่งคาบที่แล้วเราก็ได้เรียนไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทบทวนให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่ง โครงสร้างของพืชดอกนะคะ ก็จะต้องมีองค์ประกอบหลักๆด้วยกันทั้งหมดกี่ส่วนคะ สี่ส่วนใช่ไหมคะ นักเรียนยังจำได้เนาะ ก็จะประกอบด้วยกันทั้งหมดสี่ส่วนนะคะ ก็จะได้แก่ส่วนที่เป็นกลีบดอกนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นกลีบเลี้ยงนะคะ อันนี้กลีบดอกนะคะ กลีบเลี้ยง เกสรเพศผู้ แล้วก็เกสรเพศเมีย อันนี้ก็คือโครงสร้างที่สำคัญ ซึ่งไอ้เจ้าโครงสร้างสี่ส่วนเนี้ยก็เป็นโครงสร้าง วัฏจักรโครงสร้างของพืชดอกที่สำคัญด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาชี้ให้ดูว่าแต่ละส่วนเนี่ยอยู่ตรงไหนกันบ้าง อ่ะ เรามาเริ่มที่ส่วนแรกเลยนะคะ ส่วนที่อยู่ ด้านล่างก็คือกีบเลี้ยงส่วนนี้นะคะเราจะเรียกว่ากีบเลี้ยงกีบเลี้ยงเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ในการเจริญเติบโตหรือมีการเปลี่ยนแปลงมาจากใบนะคะที่มีลักษณะสีเขียวซึ่งเราทราบไปแล้วหน้าที่หลักๆของเขาก็คือห่อหุ้มและป้องกันป้องกันอันตรายนะคะแก่ดอกที่อยู่ภายในเพื่อไม่ให้ได้รับอันตรายก็จะอยู่ในบริเวณนี้นะคะช่วงนี้ต่อมากลีบดอกนะคะก็จะเป็นส่วนที่อยู่ถัดเข้าไปลักษณะของเขาก็จะมีสีสันนะคะสวยงามก็ทำหน้าที่ในการหลอกล่อแมลงนะคะส่วนเกสรเพศเมียนะคะก็จะมีองค์ประกอบทั้งหมดสามส่วนด้วยกันอันนี้เราจะมาลึกลงไปนะคะในสัปดาห์นี้ก็เกสรเพศเมียเนี่ยถ้าเราดูอันนี้จะเป็นองค์ประกอบของดอกไม้นะคะหนึ่งชนิดเป็นดอกชบานะคะ ลักษณะของเขาส่วนด้านบนสุดเราจะเรียกว่ายอดเกสรเพศเมียนะคะยอดเกสรเพศเมียแล้วก็ลำดับถัดมานะคะส่วนนี้เราจะเรียกว่าก้านชูเกสรเพศเมียและส่วนที่เป็นลักษณะวงกลมวงรีนะคะส่วนนี้ที่อยู่ภายในเราจะเรียกว่ารังไข่แต่ละส่วนทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะในโครงสร้างของดอกในส่วนนี้ยอดเกสรเพศเมียนะคะก็จะมีลักษณะเป็นสารเหนียวๆนะคะหรือเป็นขนๆก็จะช่วยในเรื่องของการดักจับนะคะเรนู ของเกสรเพศเมียส่วนก้านชูเกสรเพศเมียนะคะก็จะเป็นส่วนนี้นะคะเราจะเรียกว่าชาก้านชูเกสรเพศเมียลักษณะก็จะเป็นก้านนะคะเป็นลักษณะท่อยาวๆเชื่อมต่อกับยอดนะคะไปยังรังไข่แล้วก็ภายในนะคะก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนคล้ายๆกับทางผ่านของสเปิร์มนะคะเป็นลักษณะคล้ายๆกับท่อทางผ่านของสเปิร์มเพื่อทำหน้าที่ให้สเปิร์มเนี่ยสามารถเข้าไปผสมกับเซลล์ไข่ได้นะคะก็ในส่วนนี้ถ้านักเรียนเห็นก็จะมีลักษณะเป็นอ่าเป็นก้านนะคะเป็นท่อยาวๆแล้วก็ภายในก็จะเป็นท่อ ก็จะมีส่วนที่เป็นทางผ่านที่จะสามารถทำให้สเปิร์มกับไข่นะคะเกิดการผสมพันธุ์กันได้นะคะอ่าแล้วก็ส่วนนี้นะคะสำคัญที่สุดเลยเราเรียกว่ารังไข่นะคะก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกระเปาะนะคะอยู่ติดกับฐานของดอกซึ่งภายในก็จะมีออวุลนะคะเพียงหนึ่งคู่หรือมากกว่าหนึ่งคู่ก็ได้นะคะส่วนนี้เราก็จะเรียกว่ารังไข่ก็จะเป็นองค์ประกอบของเกสรเพศเมียคราวนี้เรามาดูองค์ประกอบของเกสรเพศผู้นะคะก็จะมีส่วนที่สำคัญด้วยกันก็คือสองส่วนส่วนแรกเราจะเรียกว่าอับเรนูนะคะส่วนปลายนะคะส่วนยอดจะอยู่บริเวณตรงนี้นะคะอ่าไอ้เจ้าอับเรนูเนี่ยภายในก็จะมีเซลล์ที่ทำหน้าที่เป็นตัวต้นกำเนิดนะคะของไมโครสปอร์ mother cell เกิดขึ้นอยู่ภายในเพราะว่าเขาเป็นเกสรเพศผู้ หน้าที่หลักๆนะคะก็คือไมโครสปอร์นะคะหรือเรนูเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการสร้างนะคะสร้างสปอร์หรือสร้างเรนูของเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้นะคะส่วนลักษณะ ตรงนี้นะคะก็เราจะเรียกว่าก้านชูเรนูก็จะเป็นลักษณะของท่อยาวๆนะคะเป็นก้านหรือลักษณะถ้าเรามองแล้วอาจจะดูเป็นท่อหน้าที่หลักๆก็คือชูอับเรนูนะคะสามารถที่จะทำให้ก้านเนี่ยชูดอกนะคะชูดอกของเกสรเพศผู้ได้นั่นเอง ค่ะส่วนถัดมานะคะที่เราจะต้องมาดูกันก็คือการสร้างเซลล์สืบพันธุ์องค์ประกอบของเพศผู้มีอวัยวะส่วนใดบ้างนะคะที่ทำหน้าที่ในการสร้าง ตัวแรกนะคะก็คือส่วนที่เป็น เกสรเพศผู้ก็จะมีองค์ประกอบหลายอย่างนะคะกระบวนการอันดับแรกเลยก็จะเริ่มจากที่ภายในนะคะของเกสรเพศผู้เนี่ยก็จะมีอับเรนูนะคะหรือกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มเซลล์หรือที่เรียกว่าไมโครสปอร์ mother cell ซึ่งไมโครสปอร์ mother cell เนี่ยก็จะสามารถสร้างนะคะระยะของการแบ่งเซลล์เนี่ยได้ทั้งหมด สอง เอ็น นะคะอันนี้ก็คือขั้นที่หนึ่งของการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้ขั้นที่สองค่ะไมโครสปอร์ mother cell เนี่ยในแต่ละเซลล์ก็จะทำหน้าที่ในการแบ่งเซลล์ของเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะคะออกเป็นแบบไมโอซิสค่ะส่วนระยะที่สามนะคะขั้นที่สามก็จะเกิดกระบวนการที่เรียกว่าเซลล์ใหม่เกิดขึ้นซึ่งเซลล์ใหม่นี้เราก็จะเรียกว่าไมโครสปอร์นะคะไมโครสปอร์ก็จะสามารถเกิดการสร้างนะคะไมโครสปอร์ได้จำนวนสี่เซลล์ด้วยกันและในแต่ละไมโครสปอร์ก็จะมีการแบ่งเซลล์เป็นแบบไมโทซิสนะคะหนึ่งแล้วก็ไมโทซิสสองนะคะก็สามารถแบ่งได้ครั้งที่หนึ่งแล้วก็ครั้งที่สองหรือที่เรียกว่าเซลล์นะคะ generative นะคะแล้วก็เซลล์ tube นะคะสองตัวนี้ก็จะเป็นกระบวนการของไมโครสปอร์ที่เกิดการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสครั้งที่หนึ่งแล้วก็ครั้งที่สองนะคะซึ่งครั้งที่หนึ่งเราอาจจะเรียกว่าเป็นเซลล์ generative นะคะหรืออันที่สองก็จะเป็นเซลล์ tube นะคะได้ด้วยเช่นกันคราวนี้การสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะคะในขั้นที่ห้า เขาก็จะได้เรนูนะคะหรือแกมีโทไฟต์ของเพศผู้นะคะเกิดขึ้นมา เมื่อเรนูนะคะแก่เต็มที่เรนูเจ้าตัวนี้ค่ะก็จะทำหน้าที่ในการแตกออกไปเพื่อเรนูก็จะได้เกิดการกระจายตัวเนาะซึ่งกระบวนการทั้งห้าขั้นนี้ก็จะเป็นการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้โดยที่ขั้นแรกนะคะอันนี้ก็จะเป็น การสืบพันธุ์โดยอาศัยเพศนะคะของเพศผู้เนาะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นอับเรนูนะคะหลังจากนั้นก็จะสามารถที่จะไปสร้างเป็น microspore mother cell โดยระยะที่เกิดการแบ่งเซลล์เราเรียกว่าแบบไมโอซิสนะคะก็จะได้ระยะของการแบ่งเซลล์ก็คือ สอง เอ็น หลังจากนั้นก็จะเกิดเป็นเซลล์ใหม่ที่เรียกว่าไมโครสปอร์นะคะก็จะแบ่งเซลล์ก็ออกเป็นจาก สอง เอ็น นะคะก็จะเป็นทั้งหมด สี่ เซลล์ด้วยกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนาะอ่าซึ่งในแต่ละเซลล์ก็จะเกิดการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะคะหนึ่งครั้งนะคะได้ทั้งหมด สอง เซลล์ด้วยกัน ซึ่งก็จะเกิดมาเป็นเซลล์ tube นะคะแล้วก็ generative นั่นเองแล้วก็กระบวนสุดท้ายสิ่งที่ได้นะคะก็จะได้เป็นเรนูนะคะเกิดขึ้นมาอันนี้ก็จะให้นักเรียนได้เห็นภาพนะคะกระบวนการของการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้คำคำนี้เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะคะการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมียเขามีวิธีการสร้างกระบวนการขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะอันดับแรกเลยนักเรียนดูเนาะการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมียนะคะก็จะมี วัฏจักรในการสร้างคล้ายๆกับเพศผู้นะคะแต่อาจจะมีบางขั้นตอนนะคะที่แตกต่างกันไปอันดับแรกเริ่มจากกระบวนการแรกเลยนะคะภายในก็จะมีรังไข่ใช่ไหมคะซึ่งภายในรังไข่ก็จะมีออวุลภายในออวุลเนี่ยก็จะมีเซลล์นะคะซึ่งเราจะเรียกว่า megaspore mother cell ซึ่งจะเป็นเซลล์ที่อยู่ใน เพศเมียนะคะก็จะสร้าง ไมโคร megaspore mother cell เนี่ยจำนวน สอง เอ็น หลังจากนั้นกระบวนการถัดมานะคะ megaspore mother cell เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการแบ่งเซลล์แบ่งออกเป็นไมโอซิสนะคะก็จะได้เมกาสปอร์จำนวนทั้งหมด สี่ เซลล์ด้วยกัน หลังจากนั้นค่ะถัดมาไอ้เจ้าเมกาสปอร์เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการสลายเซลล์นะคะการสลายในที่นี้สามารถสลายได้ทั้งหมด สาม เซลล์ด้วยกันนะคะในขณะที่เกิดการสลายก็จะเหลือเพียงแค่หนึ่งเซลล์เท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะเมกาสปอร์ที่เหลือหนึ่งเซลล์ จากการสลายไปสามเซลล์เมื่อกี้ค่ะก็จะเกิดการขยายขนาดแล้วก็ทำการแบ่งเซลล์ออกเป็นแบบไมโทซิสนะคะก็จะได้ทั้งหมดสามครั้งซึ่งในสามครั้งเนี่ยจำนวนที่ได้นะคะก็จะได้ทั้งหมดเจ็ดเซลล์นะคะหรือแปดนิวเคลียส และกระบวนการสุดท้ายนะคะหลังจากที่เราได้จำนวนเจ็ดเซลล์แล้วก็แปดนิวเคลียสแล้วเนี่ยมันก็จะมีลักษณะตำแหน่งนะคะต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะไม่ว่าจะเป็นในแต่ละส่วนนะคะส่วนแรก เซลล์ที่หนึ่งก็จะมีนิวเคลียสอยู่ตรงกลางระหว่างนะคะ micropyle นะคะซึ่งเราจะเรียกว่า antipodal นะคะส่วนนี้เราก็จะเป็น ลักษณะของเซลล์ที่เกิดขึ้น หรือส่วนที่สองนะคะสามเซลล์ในแต่ละเซลล์ก็จะมีหนึ่งนิวเคลียสนะคะในหนึ่งนิวเคลียสในแต่ละด้าน ก็จะมีลักษณะ ด้านเดียวกันนะคะกับไมโครพอยต์นะคะโดยหนึ่งเซลล์ก็จะทำหน้าที่เป็นเซลล์ไข่นะคะส่วนที่เหลืออีกสองเซลล์ก็จะอยู่ส่วนรอบนอกนะคะเราก็จะเรียกส่วนนั้นว่าเป็นเซลล์ไข่นะคะหรือที่เรียกว่า synergist นะคะอ่า synergist นะคะคราวนี้ต่อมาหนึ่งเซลล์ที่เหลือก็จะอยู่ตรงกลางนะคะสภาพของเซลล์ที่เหลือที่อยู่ตรงกลางเนี่ยก็จะมีนิวเคลียสนะคะลักษณะเป็นคู่ อยู่นะคะจำนวนสองนิวเคลียสเราก็จะเรียกว่า polar nuclei เราก็จะเรียกว่า polar นะคะ nuclei ซึ่งส่วนนี้ค่ะโครงสร้างทั้งหมดนี้ ก็จะอยู่ภายในถุง เอ็ม บริโอ นะคะหรือที่เรียกว่าระยะของแกมีโทไฟต์ ของระยะเพศเมียเกิดขึ้นก็จะได้ทั้งหมดห้ากระบวนการนะคะจากกระบวนการแรกของการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ก็เริ่มจากภายในรังไข่นะคะก็จะมีออวุลที่เกิดการสร้างภายในออวุลนะคะก็จะมีการสร้างเซลล์ที่เรียกว่าเมกาสปอร์เซลล์ เกิดขึ้นจำนวนเซลล์ที่ได้ก็คือ สอง เอ็น นะคะระยะของการแบ่งเซลล์ที่เกิดเราก็จะได้เป็นการแบ่งระยะแบบไมโอซิสซึ่งระยะของการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะคะก็จะได้จำนวนทั้งหมดสี่เซลล์ด้วยกันนะคะซึ่งจำนวนสี่เซลล์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็จะมีเมกาสปอร์นะคะของแต่ละเซลล์ก็จะทำหน้าที่ในการขยายนะคะแล้วก็แบ่งเซลล์ในแต่ละส่วนเนาะจนมาถึงนะคะระยะสุดท้ายที่เรียกว่า ระยะของ ถุง เอ็ม บริโอ นะคะที่สามารถสร้างเซลล์สืบพันธุ์หรือการเจริญเติบโตของการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมียได้นะคะก็จะเป็นระยะ ของแกมีโทไฟต์นะคะของการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมียก็จะเป็นวัฏจักรของการสร้างเซลล์สืบพันธุ์นะคะแบบนี้เนาะก็จะเกิดการหมุนเวียนไปวันนี้เราก็ได้มาเรียนรู้นะคะในเรื่องของการสร้าง เซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้แล้วก็เพศเมียแล้วก็ลักษณะของวงจรสลับนะคะที่เกิดขึ้นของพืชดอกไปแล้วนะคะเดี๋ยวคาบหน้านะคะเรามาติดตามเนื้อหาส่วนถัดไปกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะคุณครูก็ฝากในเรื่องของการทบทวนเนื้อหานะคะบทเรียนด้วยเนาะแล้วมาเจอเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ